ดูไม้ครับดู
เยี่ยมเข้าไปแล้ว
นี่แหละครับหน้าตาของบาร์บีคิวฟิวชั่นของเรานะครับกำลังดีเลยครับเนี่ยนะครับแล้วก็เอามาวางเลย
ทำร่องไว้
นี่
บ่ร่องก็ได้หมุนไปโลด
ดูดูดูมันครับ
ดีครับ
อ่าละครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่พวกเรานะครับตามหาเชฟไม่ได้นะครับพวกเราก็ตัดสินใจที่จะทำกันเองเลยใช่ไหมฮะดร
แมนครับผม
และวันนี้นะครับพวกเราก็จะทำเมนูบาร์บีคิวฟิวชั่นละฮะท่านผู้ชมครับความพิเศษของเมนูนี้นะครับมันจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยครับท่านผู้ชม และวัตถุดิบของเรานะครับก็จะมีเนื้อไก่นะครับแล้วก็เนื้อหมูนะครับและที่พิเศษนะครับก็คือเนื้อวัวนะครับเป็นเนื้อออสเตรเลียนะครับเป็นส่วนสันนอกหรือว่า striploin นั่นเองครับท่านผู้ชมครับและวันนี้นะครับเราก็จะนำสามอย่างนี้มาฟิวชั่นกันละครับท่านผู้ชมและขั้นตอนการทำนะครับเราก็จะนำเนื้อสัตว์นะครับมาสับเป็นชิ้นๆนะครับหั่นเป็นชิ้นๆพอดีที่จะเอาไปเสียบไม้นะครับ และตอนนี้นะครับเนื้อที่เราเตรียมไว้นะครับก็อยู่ในกระมังเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นนะครับเราก็ทำการปรุงนะครับสำหรับเนื้อสัตว์นะครับเราไม่ต้องปรุงอะไรเยอะแยะนะครับผมเพราะว่าเนื้อเนี่ยมันมีความอร่อยของมันอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรเยอะแยะนะครับขั้นตอนแรกนะครับซอสมะเขือเทศครับใส่ลงไปเลยครับอ่ะนี่นะครับจากนั้นก็แค่ใส่ซอสพริกอีกนิดนึงนะครับแล้วก็มาลองเยสนะครับใส่
มาลองเยส
มามายองเนส เนี่ยนะครับเราก็บีบบีบใส่ลงไปโอ้นี่นะครับเราก็ใส่ มายองเนสลงไปนี่แหละครับเครื่องปรุงก็มีไม่เยอะนะครับก็มีประมาณนี้นะครับจากนั้นก็เติมพริกเกาหลีอีกนิดนึงนะครับเพิ่มความเผ็ดซีดลงไปอีกนิดนึงนะครับ
อย่าสูงแล้ว
โอเคครับแล้วก็เติมผงออริกาโน่นะครับเป็นออริกาโน่นะครับเพิ่มความหอมนะครับบาร์บีคิวก็มีประมาณนี้นะครับเครื่องปรุงก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็เกลือนะครับนี่นะฮะก็มีเกลือนะครับเติมเกลือเข้าไปครับหนึ่งช้อนพอนะครับอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะแล้วก็มีอีกเหรอ พริกไทยนะครับเราก็ใส่พริกไทยลงไปนะครับมันจะได้ความหอมนะครับนี่นะฮะ นี่ครับโอ้โหดอกนี้ แล้วก็กระเทียมผงนะครับแล้วก็ผงชูรสอีกนิดนึงนะครับเนี่ยนะฮะใส่ลงไปครับผงชูรส พอหรือยังครับพอแล้วเหรอโอเค ก็เครื่องปรุงเราไม่ต้องใส่เยอะนะครับเติมผงบาร์บีก้าลงไปอีกนิดนึงครับการทำบาร์บีคิวมันต้องมีความเผ็ดร้อนอ่าแล้วอะไรอีกครับเนี่ยโอ้แล้วก็ผักชีนะครับผักชีป่นนะครับอ่าหอมเลยนะฮะ
อะไร
ยังไม่หมดอีกแล้ว แล้วก็สาหร่ายอีกนิดนึงนะครับนี่นะฮะ จริงๆก็ไม่ต้องปรุงเยอะนะครับ สาหร่ายนี่หอมครับใส่เข้าไปก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องปรุงของเรานะครับโอ้โห เป็นอะไรวะ
เบื่อแล้ว โคตรใส่เหือจนแตก
อ่าด็อกเตอร์ใส่สองมือไปเลยอ่ะแล้วก็ก็ทำการขยำไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้นะครับนี่นะครับตอนนี้คือกลิ่นเครื่องเทศหรือกลิ่นอะไรเนี่ยมันลอยขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับด็อกเตอร์
มาเต็มเลยครับ
อ่ะขยำอีกรอบหนึ่งนะครับดูชัดๆนะฮะนี่นะครับเป็นบาร์บีคิวนะครับการหมักบาร์บีคิวโอเคครับตอนนี้นะครับเราก็ปรุงเสร็จแล้วนะครับเราต้องอย่าไปหวงเครื่องปรุงครับเราต้องทำให้สุดแล้วก็ไปหยุดที่ห้องส้วมนะฮะท่านผู้ชม อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะนำไปเสียบไม้ครับเอาไม้มาสิครับรอเฮียอะไรอยู่ล่ะครับเอาละครับต่อไปนะครับเราก็ทำการเสียบได้เลยครับมามือเสียบครับเสียบเข้าไปเลยครับนี่นะครับมันก็จะต้องมีผลไม้ด้วยนะครับในการเสียบนะครับ มันต้องเสียบแนวขวางครับลูกพี่ แตกแล้ว ตัวสุดว่าเสียบแนวขวาง มาได้เลย
ได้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 ดี
โอ้ได้นะครับเสียบเสียบเข้าไปครับ
โอ้ได้ได้ว่าไปนี่เนี่ยไหมเนี่ยไหมเนี่ยไหม เนี่ยไหม เนี่ยไหมเนี่ย เนี่ยอะไรกัน
นี่นะครับมันก็จะมีหัวหอมแล้วก็มะเขือเทศนะครับแล้วก็สับปะรดนะครับเสียบลงไปครับนี่นะครับแล้วก็จากนี้ครับเนื้อครับเนี่ยเรื่องเสียบเนี่ยต้องไว้ใจด็อกเตอร์นะฮะเพราะว่าด็อกเตอร์นี่ถนัดเลยแล้วครับเรื่องเสียบ
นี่ไหม นี่ไหม คล่องเหลือเกิน
ทั้งหมูทั้งไก่ทั้งทั้งเนื้อนะครับเราก็เสียบรวมกันไปเลยนะครับ อ่ะมาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆครับ นี่นะฮะเป็นอาหารที่ ดูไม้ครับดูเหล็กครับนี่ครับนี่ฮะด็อกเตอร์ถนัดครับเรื่องเสียบครับไม่ต้องห่วง
จังหวะเสียบเนื้อแม่งโคตรฟิน
เสียบนะเต็มเสียบมันยาวๆ
ซุกของของเตงนี่ซุกแน่นอนนี่ของเตง ทางยาวก็ได้ที่กัน แต่ว่าขวางกับสีงามอีกแบบเป็นบ่มีขวัญมัน
เหลือไว้สำนี้เด้อ โอ้โห
โอ้ย โอ้ยน้ำคือเจี๊ยกออกมานี่นี่
น้ำแตก นี่นะพอเราเสียบไปเรื่อยๆนะครับเสียบเสียบเสียบเข้าไปน้ำก็จะแตกออกมาอย่างนี้เลยฮะ แบบ
บ่เด่นดอกบ่ฮอนเด่น ก็บ่ได้ยินเลยเหรอวะนี่
เสียบเข้าไปแล้วไม่เป็นตะแคง
โอ้ย
เอาละฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับพวกเราก็เสียบใส่ไม้พร้อมที่จะย่างเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับหน้าตาของบาร์บีคิวฟิวชั่นของเรานะครับเห็นไหมครับว่าน่ากินมากเลยนะครับสมมติว่าคุณมีปาร์ตี้หรือว่ามีงานเลี้ยงนะครับสามารถทำเมนูนี้ได้นะครับอร่อยมากผมบอกเลยการันตีนะครับสุดยอดไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปย่างกันนะครับอู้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 เฮียอู้
เดี๋ยวเราไปตอกลักก่อนตอกลักก่อน กูนึกว่าเผาสัก
เอาละครับขั้นตอนต่อไปนะครับก่อนที่เราจะย่างนะครับเราก็ทำฐานนะครับทำฐานที่จะย่างเราก็ใช้ถ่านนะครับแล้วก็ใช้ไฟอ่อนนะครับนี่นะครับเป็นมือปักฐานนะครับก็ตอกฐานลงไปนะครับฐานของเราก็จะมีลักษณะที่ เอ่อเป็นแนวแนวขวางยาวนะครับเพื่อที่เราจะเอาเหล็กย่างนะครับมามาพาดไว้ได้นะครับผมทีมงานของเรานะครับก็พร้อมที่จะย่างแล้วนะฮะ
เดี๋ยวเราวัดดูก่อนนะครับ
นี่นะครับวัดระยะครับวัดระยะ
โอ้ยสวยสวยสวย โอ้เท่เท่เท่
นี่เห็นไหม วางนี้เลยครับเอาลงตามอีกนิดนึงเลยงามเลยเออเนี่ยฮะกำลังดีเลยครับเนี่ยนะครับแล้วก็เอามาวางเลยนะครับ
เอาลงเอาลงเอาลงเลยเอ อ เนี่ยแล้วเราก็ทำร่องไว้เออบ่ร่องก็ได้หมุนไปโลด
นี่ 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 โอ้โหนี่นะครับสมมุติว่าไปตั้งแคมป์หรือว่าไปทำอาหารกันที่ไหนนะครับสามารถเอาอันนี้ไปทำนะครับรับรองว่าเท่แน่นอนครับเมนูนี้กันกันหมุนนะครับมีมีเดี๋ยวเรามีกันหมุนนะครับสังเกตจากตรงนั้นนะครับอ่ะกล้องตัวนั้นจับนะฮะนี่ครับจะมีกันหมุนนะครับก็จะมีร่องนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะโอ้โหเนี่ยนะครับเป็นการย่างบาร์บีคิวฟิวชั่นนะครับ
ก็บ่ได้เพราะอยากมาดิ
สารคาม
แบบ บ่บ่ค่อยบ่ค่อย
อือหือ
เอาน้ำอยู่ป่ะ
อ้าย วาบวาบ
กี่คำก็ยังเหมือนเดิม
ฮอนทองวาบวาบฮอนทองฮอนทองวาบวาบ ดังไว้แน่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไปไหน
มามา
อยากอยู่เด้
เออ
ดังไฟใส่ทองแน่นะ
ยังไงวะ
ฮอนทองวาบวาบฮอนทองฮอนทองวาบวาบ
พึ่งเลยพึ่งเลยจังหวะนี้พึ่งโคตรหาแล้ว
บ่ได้มักกินหรอก
บ่ได้มีบ่ได้มีบ่ได้มี
มักอ่าซื่อ
น้ำบ่อเลยวะ น้ำอยู่ป่ะน้ำอยู่ป่ะ
ฮอนทองวาบวาบฮอนทองฮอนทองวาบวาบ
เกี่ยวน้ำไม่ต้อง
นี่ น้ำไม่ต้องหรือเปล่า
เดี๋ยว
เธอก็คงไม่รู้
เลยนะครับที่จะ
ว่าฉันนั้นรอเพียงอะไร
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
สไตล์
เนื้องัว
เรื่องงัว
เห็นว่าบากระยากอยู่ไหน
ยายเองกินเองยายเองเลย
กระยากอยู่
กินเองยายเองเลยบัดนี้
บรรยากาศมันก็ลักษณะประมาณนี้
ลักษณะสบานนี้ ลักษณะสบานนี้
วาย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 
ฮอนทองวาบวาบฮอนทองฮอนทองวาบวาบ
ว่าจะเป็นเรื่องว่าจะเป็นอะไรกันว่าเอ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 ว่าเอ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 ว่าเอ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 ว่าเอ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 
เอาละฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับอาหารของเราก็ได้สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห น่ากินจริงๆเลยแมนบอลด็อกเตอร์
แม่ครับผม
อ่ะเราลกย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 กไปรับประทาน
ลกไปเลยครับลกไปเลย
โอ้โหดูครับดูน้ำครับดูน้ำที่แตกออกมาครับ ดูความชุ่มชื่นของมันครับนี่ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวิธีกินนะครับมันจะอร่อยแค่ไหน เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับพวกเราก็ทำอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูนะครับว่าอาหารของเราจะอร่อยแค่ไหนอันนี้จะเป็นเนื้อนะครับเดี๋ยวให้ดรชิมก่อน
ชะโบชะโบเนา
โอ้โห
พอดีคำนะครับผม
โอ้ย
กี่คำก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมโอ้ย
เอา เอามีอีกอันนึงก็ได้
นุ่มดีดีว่ะ
อืมน้องเอาเลย
เป็นไง
นุ่มมากอ่ะ
นุ่มแล้ววะ เอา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 
แซ่บ แซ่บแบบงงๆผมนี่
อืมอร่อยนะ
อืมอร่อยเฉยอะ
ลองมาดูใกล้ๆนะครับดูดูดูมันครับ
ปิ้งย่างบอกเลยว่าเอาเนื้อนี้
นี่
ได้
เออจริง
เนื้อที่ราคา
นี่ฮะ
ๆดีครับ
สามแสนเจ็ดแสนล้านบาท
ดูชิ้นนี้เดี๋ยวผมจะกินให้
เฮ้ยเดี๋ยว
อือหือ
อือหือมันก็จีกันเลยดิ
จริงจริงแบบแซ่บอ่ะจริงจริงครับ
โคตรแซ่บเลย แซ่บเลยไปเบาเลย
โอ้
เนี่ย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 มันต้องกินแก้มกัน
เออขอขอขอแก้มเลย
มันต้องแก้มพริกด็อกเตอร์
ไหนลองมาแก้มดู แก้มพี่ครับมา
เอาเอาเอาเม็ดนะลองมึง
พริกอันนี้นะครับเป็นพริกหวานนะครับ
ก็บอกเฮ็ดอ่ะ กระแทบอ่ะ
อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้กินเนื้อแล้ว อือหือ
อืม
อือบอกเราก็เลย
เอาด็อกเตอร์ เอานี่เลย
เออ
กิน
นุ่มแบบแห้งนุ่มแบบนุ่ม
ไปดิ
ต้องปาดเลย
เมียตายไม่เสียดายเท่าเราหก
บับบับเออบับบับนะเคยบับนะ
เคบับ หืม
อืม
หืม โอ้ปาร์ตี้เนื้อเลยปานี่มา
โคตรพ่อโคตรแม่เคบับสวยมากเลย
อืม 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 ในห้องนี้ ใช่ไหม
ตอนบักใหญ่เลย
อ่ะ
บีบอะไรแล้ว สุกสุก
อ่ะ
เออ
อร่อยใช่ป่ะ
อะไรอร่อยเลย
ตัวแบบ
บลักกักอะ
เป็นยังไงครับ
สวน
ตอนเนื้ออยู่ไหนวะ ถ่ายบ้าน
สาม
อืม
สามสอง
อืม
ของก็ยังเหมือนเดิม
โอ้ยเอาเอาใส่
เปลี่ยนกันก่อนแล้ว
แกบอกหา
เอาละครับตอนนี้นะครับพวกเราก็โอ้โหทานอาหารกันอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับแหม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะทำเมนูอะไรนะครับก็ติดตามชมนะครับเดี๋ยวมีเมนูเด็ดๆอาหารหลากหลายเลยนะครับช่องนี้นะครับมีแต่อาหารน่ากินน่ากินนะครับที่จะทำให้ทุกคนดูนะครับโอ้โหไม่พูดเลยอะสักหน่อยดิ กินอย่างเดียวเลย
สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี ที่ยังคิดถึงเรานะครับยังติดตามเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับตอนนี้มันยังเปลี่ยนไม่ได้นะครับชื่อช่องมันยังใช้ว่าเชฟแบงค์ไปก่อนแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นอะไรฮะท่านผู้ชมครับสำหรับนี้ผมยังไรนะครับผม กิน
สำหรับวันนี้นะครับอ่านักเรียนทั้งหมดทำความเคารพครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
โอ้
อะไรวะ แบบนี้แบบ